พิมพ์แล้ว พร้อมแล้วครับกดเลยครับ
เออ
เยี่ยมวุ่นวายชิบหายเลยทีมกู
เอออาวีไม่พร้อมครับ
สัตว์ มึงนี้
ขับอะไร
<laughs> เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเหรอเข้าใจเปล่า
ขับแล้วอยู่ใหญ่เลย
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แบนได้สี่ตัวแบนอะไรบ้างเอาไงดีเว้ย เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย
ส่งฮอนคูไป
เอ้าน้องซันไม่ใช่น้องการออกดิเดินดิ
<laughs> มันมันไม่เดินให้อ่ะเออเดินแล้วเดินแล้ว ฮัน
ขาดตาย
เสี่ยวไอ้ที่อ่ะ
แน่
ติ๊บ
ตก
ลุ้นกูลุ้นว่ะ
ติ๊บมาแน่
ตกใจกันละสิ
เฮ้ยกูเอาเอ็กคิวมาทำไมวะเนี่ย
ชอบอม
อ้าวฟิกเกอร์มา
ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ
ติ๊บชอบอม ไปไหนวะ
ใช่มันไปไหนวะมันต้องมาอม
น้องโน่ลุ้นอ่ะ
ใช่นนท์
มันยังไม่มาเปล่า
อุ้ยลุ้นไอ้เหี้ยไปขี้ก่อนละกัน
เฮ้ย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 
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไม่ทัน
อ๋อระวังโดระวังโดระวังมีตัวขึ้นไป
เอสัว
ไปใช่ไหมน่าจะมีแล้ว
ไปเห็นปะในป่าในป่าเห็นปะ
มาแล้วแล้ว
ใครเล่นอะไรมั่งกูยังไม่รู้เลย
ใครยืนเลยอ่ะพีทพี่ใครยืนเลย
เขาอยู่ไหน
ตรงนี้ละ
ฝั่งเขาอ่ะ
ตีอยู่เขาตีอยู่
ให้ผม เอ่อลิเตอร์ลิเตอร์พี่
สามว่ะอยู่สาม
ก็เหรอ
น่าน่าจะขึ้นมากลางแล้วเออโนโน่ระวังอยู่กลางอยู่
ใช่
โอ้โหเต็มเลยโอ้โหเต็มเลยโอ้โห
กลาง
ไม่ได้นกละเราแพ้
โนโน่ไอ้เหี้ย
ไอบ
โอ้โอีเค
ด
เฮ้ยแตก
ขี้เกียจเอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ด้วยนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทีโน่
ไอ้เหี้ย
คิดว่าคิดว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่สู้ๆ
ผมผมเมื่อกี้ผมกำลังจะกดอัพอันตีเลยพี่เรียกผมตกใจอัพไม่ทัน
มันมีความตึงเลยเรา
โอ้ยมันมาว่ะมันมามันมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสี่ยวกูกูหวั่นว่ะกูสั่นว่ะ
เราไม่ได้เข้ารอบเราเรียนเข้าร่วม
โอเคโอเค
เอ๊ะอันนี้พูดว่าไหม
ตีเยอะตีเยอะบ้าระวังระวัง บ้านเนี้ย
ตีวับแน่นอน
ขอเคลียร์คลิปอ่ะ
กูจะตัดเลือดทำไมวะ
ช่วยด้วย
มันอยู่ตรงนี้พี่
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเขาปิดป้อมเขาปิดป้อมไอ้เหี้ย
โอ้โหมันมีตันป้อมอีก เออตันป้อม
เออ มีตันเขาเดินเขาเดินดีด้วยนะ
จะตีทิ้งทีละคน
ถอยถอยถอย
เขาเดินเขาเดินโคตรดี
เขาโคตรตึงเลยเหี้ย กูเล่นไม่ออกแล้วเนี่ย
บอกแล้วว่าเอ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 ี่ยโหด เห็นโน่
สวย
สวยถอย
เออตี
ไอ้ที่โง่
ถอยเลยมันมาแล้วมันมาแล้วถอยเลย
เหี้ย ไอ้สัตว์เออตีไข่แตกตีไข่แตก
ใจเย็นเพื่อนของกูยังไม่มาไงของกูอ่ะ เออ
มันจะมาก่อนไง ทีมมันอ่ะ
เราอาจจะแพ้ก่อนของมึงมาอีก
เออ ใช่
ห้านาทีเนี่ยเขานำไปห้าหนึ่งละ
เรายื้อได้แต่เราห้ามยื้อนานนะเพราะเดี๋ยวเราแพ้
ใช่ ยิ่งอาร์
แล้วเขาก็เขาก็บ่นๆอยู่ว่าเบื่อ
อี อ่ะ
เออ
เขาบอกอยู่
เข้าเลยครับ
เราไม่ตึงเลยนะเราอะเราไม่ตึงกันเลยนะเราอะ
ยิ่ง ยิ่งเข้ามาช้าอีก
เออ
ยัง
แพ้ง่ายอย่างนี้เขานี่ตาย
ครับ
ไม่ได้
สู้ๆนะ
มาแล้วครับ
มังกรนะ
วาร์ปหนีเลยเหรอ
กูไม่อยากเล่นแล้วอะกูกูล้นอ่ะกูกลัวโดนเขาด่า
กวายเขาว่า
กูอายเขาจริงแล้วเว้ย
เอา เอาดิ้นหนีเอาดิ้นหนี
เออคนที่ดีไหม
เออกูจะว้าวกลับมาทำไมวะเนี่ย
แล้วแบบออกเกมเลยแบบเน็ตเน็ตหลุดยกตีแบบเหมือนอยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ย
เออ
กูยอมแพ้ไง
เออกูยอมแพ้มั่งเลยไหม
นี่
เฮ้ยไม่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 กูไม่เสียศักดิ์ศรี
โอ้ยกูแหลกว่ะ เน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตกูไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาฟาร์ม
ไปไป
มาแล้ว
เฮ้ยมันเอาเพื่อนเราอ่ะ
เฮีย
ป่วนเข้ามาป่วนไม่ใช่หรอกเข้ามาป่วน
มันไปแล้ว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 
ตีตรงนี้
แม่งเขา
ไอ้โน้ย
โอ้ โอ้ยเหี้ย โดนขาป้อมเลยโอ้ย
เฮียเขาเขากินนิ่มเลยอ่ะ
ไอ้โน่
เออดิ
ไปกลางกลางก่อนโอ้ย
เขาไม่ได้กินนิ่มเขาชิวๆเลย
ชิว
กูขนาดขาป้อมอยู่นะ
ไม่ทันพี่ไม่ทัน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 
ไม่ทัน
ไม่ทันนี่เฮีย
จริง
ป้อมกลางแตกก็แล้วกับจบแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้อมกลางคือ
ทำไมเขาเขากินนิ่มจังวะ
กินนิ่มเกิ
เออเนี่ย
น
กินนิ่มเนี่ย
เนี่ยเราเดินไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
เกินเกิน
พี่
โอ้ยเออ
แล้วกู เนี่ยกูแบบกูโดนดินทายแบบโอ้เชี่ยไม่ตึงเลยไม่ตึงเลย
เออไม่ตึงเลยน่าเบื่อว่ะไปหาเล่น
ใช่
Roblox ดีกว่า
เออไปนั่งดู TikTok ดีกว่าน่าเบื่อหรอก
นี่เราเจอคนดีด้วยเนี่ย
เอ้ยไอสัตว์ไอเหี้ยกำลังจะไปหาไอแดกเลยแม่ง
เฮ้ย
พี่เกมพี่เกมระวังพี่เกม
เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์ให้หน่อย
พี่เกมพี่เกม
ถ้าเกิดอะไรแล้วก็ฝากลูกเมียข้าด้วย ไม่สิฝากลูกอย่างเดียวห้ามฝากเมียไอ้สัตว์
พี่สาย
ดิลุมดิลุมดิลุมดิมันอยู่
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน
เต็มเต็มเลย
เอีย
มันปัญญาอ่อนจีโน่
มีความสุขว่ะ
อ้าว
เราเซเลเยอร์แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาเขาดักตั้งแต่แปดนาที
อ๋ออ๋ออ๋อข้อดาร์กแล้วอะ
ไอ้เหี้ยเขาจะจบบ้านเราสามทางแปดนาทีอ่ะ
เรา
ไอ้เหี้ย เออทำไมเราหลอยเธออย่างวะไอ้เหี้ย
ของเราไม่มีเลย
ให้
ตีมังกรแน่นอน
ให้เขามาแข่งบอกฟุตปะล่ะ
เออแบบงัดหัวคมๆอ่ะ <laughs> พี่ซันก็ไม่มาเล่นแมงลีเรากลัวอะไรอ่ะ ยังไง
ทำยังไงดีครับท่านรอง
รวมพลัง
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ไป
Sing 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 sing.
มันมา
เดินไปไม่ทันเมื่อกี้น่ะ
ทีอะแบบได้สามอะไรเงี้ย
ไม่ปั๊มฝั่งนี้ก็เข้าอีโอยเนาะ
กลางแล้วก็เล่นบนด้วย
ไอ้เหี้ยกูจะกันตรงไหนก่อนดีสัตว์
กันกันกันกลางไปกันกลางไป
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
กันกลางไม่ได้เลย
<laughs>
โอ้โหมาขนาดนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยกูยอมกูยอมกูยอม
ยอม
ความหวังนั่งน้ำตาริน
นึกว่าแน่มากหรือไงวะก็แน่มาตั้งแต่รุ่นพ่อไอ้สัส
พี่ไม่เอา
ว่าแล้ว
No, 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 no.
ทำไมเราไม่ตึงเลยวะแม่บอกเราจะตึง
เฮ้ยเกียบินได้ด้วยกูบินได้ด้วยพี่ดูดิกูบินได้ด้วย
เดินคอยดูเดี๋ยวมึงก็เดินไอ้สัตว์เดินนั่งไง
งั้นกูกลับบ้านละไปบินต่อ ไปบินไปหาผัว
ผาผัว
อ่าเอ้ยทุกคนทำผิดกฎอ่ะนะพอดีมันมีกฎแบบ best of three แล้วก็แบบห้ามเลือกตัวซ้ำกันนะคะแบบ
ฮ่ากูว่าแล้ว
นั่นแหละครับ
ผม
ผมลืมครับผมลืมผมขอโทษครับ
คือฝั่งนู้นเขาบอกให้ตัดสิทธิ์อะแต่ว่าอ่างั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะให้อ่าไม่เป็นไรหรอกโอเค
ได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เออเหรอ
ไอ้เออไอ้เชโน่
เดี๋ยวได้
เออ
แม่งไม่ได้บอก
ได้โอ้โหฝั่งนู้นเขาร้องให้ตัดสินเลยอ่ะ
เออ
มึงมันเนรคุณแผ่นดิน
กินมาก่อนจากกระจอก
เออ
ดูพีท
ไม่เอากระจอก
เออ
พีทเอาเปล่าพีทพีทดูพีทดูพีทดู
เฮ้ย
เออเนี่ยเมดกูมาแก๊งแล้วเนี่ย
พีทดู
ดีดีดีเอาดีเอาดีน้องเอาไอ้เหี้ย
แล้วไม่บอกว่าจะ
เอาไอ้สัตว์
บอกว่าดูดูดูไม่จะไปรู้ไหมว่าดึง
เอาเลย
ยีดยีดไอ้เหี้ยปิงมาต่ออยู่ด้วย
เอ่อล็อกล็อกซี่ล็อกซี่ไม่รู้ลงมาหรือเปล่าแต่อยู่ตรงกลางเมื่อกี้นี้
ไม่เป็นไรพี่พี่มากับผมพี่อเลเตอร์มาผม
โอ้โหเชี่ยไปเต็มเลย
เพื่อนดึงให้โดนเพื่อน
ดึงเลยอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตกใจไหมอะไร
รอรอ
ตัดสินเลยก็ได้มั้งเราอะ
ตกใจตกใจ
ยังไงก็ตัดสินแล้วป่ะวะ
เอาเขาตัดเขาตัดสินแล้วเขาตัดสินแล้ว
เดี๋ยวขอหยุดเกมแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
เพราะว่า
คุณนึกว่า
ทีมคุณเล่นตัวซ้ำนะครับ
อ่าครับผมเข้าใจครับ
อ้าวไหนบอกไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องถามกับอีกทีมว่าเขาโอเคไหม
ทีมเขาไม่โอเคอะเขาไปตัดสินเมื่อกี้เนี่ย
แต่แต่ทีมเขาก็กินนิ่มอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
กินนิ่มเลย
กากเองอ่ะ
ทีมเราเน้น
รอก่อน
ไม่หรอกเพราะผมลืม
ใช่
ไม่ทันละ
แล้วแบบแบบฟาวตอนแบบพี่ซันมาเนี่ย
ดำเนินเกมต่อจากนั้นกูก็ดึงไง
เออแล้วก็ดึงไง
พร้อมนะปั๊บ
อย่าอย่าอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม
โอเค
อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมไอ้แค่นี้ก็ผิดกติกาแล้ว
อ๋อโอเค
อย่าไปกดละ
เอาอย่ากดอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยเกือบกด
เออกูก็เกือบกด
อ่ะทุกคน
ครับ
คือรู้แล้วคือทุกคนกดคือทีมโนเนมกดตัวซ้ำมาครับ
ครับผม
ครับ
แล้วแต่คืออีกฝั่งเขาบอกว่าเขาโอเคที่จะเล่นต่อ
อ่าฝั่งผมก็โอเคครับ
เอากินนิ่มไง
ก็ผมลืมครับเพราะผมลืม
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งโอเคครับโอเคงั้นเริ่มต่อเลยนะ
ครับครับ
โอเค
ยังไงเขาก็กินนิ่มอยู่แล้วไหมวะ
พีท
ไอ้โง่มึงก็พูดดีๆดิ
มาดึงดึงมึงดึงมา
เออมามา แยกแยก
แยกแยกแยก
โอเคเหรอ
โอเคโอเค
โอ้โห
มามังกรมามังกรเฮ้ยฟัง
โกงโกงเขาอย่างใหญ่
โดนตัดสินแน่โดนตัดสินจริงๆแน่
ไม่ต้องเข้ายายา
ถอยถอย
เดี๋ยวมึงถอยเข้ามาดึงเลยดึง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 เลยดึงเลย
อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
Sing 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 ชีวิตของแมลงตัวน้อยๆน่าเศร้าและน่าสร้อย
ใจเย็นครับใจเย็นผมกำลังไปครับใจเย็น
มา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 ได้ยาวๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ไอเบนเล่าไอ้สัตว์
ๆปวดเที่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยใจเย็นนะครับ
ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกูช็อกนี่โอ้โหเข้าไปตายให้ชัด
ไอ้นี่นี่กูช็อตกูช็อตกูไปแล้วกูไปแล้ววู้
วู้ฮู้
นี่เรา
วู้ฮู้ไปออกดิส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเอาพี่เลยนะเล่นหล่นเพื่ออะไรวะ
เออเฮียกูกูลบทิ้งแล้ว